คอยกระโดดไปฝั่งนู้น เวลามันล้มมาจะล้มตรงนี้
ไม่ลงอ่ะ
ต้องยกล้อหน่อยอ่ะ ต้องมาหน้าเออมาแล้วมาแล้ว คืนพวงมาลัยก่อน เอ้ย โอ้เหนียวเกิน ยังไม่หมดเลยอ่ะ อีก เออยกล้อ เอออีก ไกลแล้ว เออ เออ ดูรถด้วยนะ โอ้สงสัยจะไม่หมด อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค โอ้โห เหนียวเกิน แล้วรอบหลังเองจะมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะแค่ย่องเอาดินลง
รอบหลังจะมาได้ไหมเนี่ย ต้องรอยเดิมไง
เออต้องหารอยเดิม
เออ
ยังเหลือเยอะนะดินเนี่ย
เหลือเยอะแล้วไง
อีกประมาณ3-4 เที่ยวแล้วมั้ง
ก็เอาไว้นี่ก่อน มันเหนียวอ่ะ เดี๋ยวถอยรถเข้าไปข้างในก่อน เอารถเอาไว้นี่แหละ